หัวข้อเรื่องสัมมาทิฏฐิที่กระผมจะนำมากล่าวขานเล่าให้ฟังถึงวิธีการสร้างความเข้าใจด้วยวิปัสสนาญาณ อันนี้จะต้องมีพื้นฐานเกิดขึ้นมาจากข้อแตกต่างในพยัญชนะต่างๆซึ่งเป็นส่วนประกอบของคำว่าสัมมาทิฏฐิที่ตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นในความหมายของสัมมาทิฏฐิที่ตรงนี้ คำว่าทิที่ตรงนี้แปลเป็นไทยหมายถึงว่าตั้งขึ้นมาหรือว่าหยิบยกขึ้นมา มีรากฐานศัพท์เกิดขึ้นมาจากคำว่าถาธาตุนะครับ ถ้าทำเป็นคำกริยาอาขยาตก็คือทิติหรือว่าติทติ ถาธาตุที่ตรงนี้จะตรงกับคำศัพท์ infinitive ในภาษาอังกฤษว่า to stand ส่วนความหมายของอัตที่ตรงนี้ถ้าแปลเป็นไทยหมายถึงว่าไปถึงหรือว่าเป็นไป อันนี้มีรากฐานศัพท์เกิดขึ้นมาจากอัตธาตุครับ ทำเป็นคำกริยาอาขยาตก็คืออัตติ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to reach ครับ ส่วนอาทิที่ตรงนี้มีความหมายแปลเป็นไทยแปลว่าจุดเริ่มต้นหรือแปลว่าเบื้องแรก อันนี้มีรากฐานศัพท์เกิดมาจากอาธาตุนะครับถ้าทำเป็นคำนามจะได้คำว่าอาทายะออกมาตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า primary ส่วนมะที่ตรงนี้มีความหมายเป็นภาษาไทยแปลว่าของพวกเราหรือแปลว่าเป็นของพวกเรา อันนี้เป็นคำศัพท์ที่เกิดขึ้นมาในฐานะที่เป็นสัมพันธการกะก็คือหมายถึงคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า our หรือแปลว่า to be us แล้วคำว่าสัมที่ตรงนี้นะครับมีความหมายตรงกับภาษาไทยแปลว่าความสงบหรือแปลว่าการมองไม่เห็น อันนี้มีรากฐานศัพท์เป็นสัมธาตุโดยตรงนะครับ ถ้าทำเป็นคำนามก็จะหมายถึงคำว่าสมณะที่แปลว่าความสงบ ถ้าตรงกับคำว่าอทัศเนก็หมายถึงแปลว่าการมองไม่เห็นที่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นความหมายรวมของคำว่าสัมมาทิฏฐิในที่นี้กระผมมีความเห็นส่วนตัวแปลว่าจุดยืนในการไปถึงซึ่งจุดเริ่มต้นของพวกเราในความสงบ ความสงบในที่นี้ก็คือความหมายของสัมธาตุครับ ของพวกเราในที่นี้ก็คือมะที่ตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นในที่นี้ก็คือความหมายของคำว่าอาทิ ส่วนอัตธาตุที่ตรงนี้คือเรื่องในการไปถึง แล้วถาธาตุที่ตรงนี้ก็คือความหมายของคำว่าจุดยืน ซึ่งจุดยืนในการไปถึงซึ่งจุดเริ่มต้นของพวกเราในความสงบในที่นี้หมายถึงเรื่องของการสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ พระอรหันต์คือท่านที่มีจุดยืนในการไปถึงซึ่งจุดเริ่มต้นของพวกเราในความสงบ อยู่ที่ตรงนี้แหละครับอยู่ที่คำว่าความสงบ แต่ถ้าจะแปลว่าหมายถึงเรื่องของการมองไม่เห็นอันนี้จะต้องเป็นเรื่องของจุดยืนในการไปถึงซึ่งจุดเริ่มต้นของพวกเราในการมองไม่เห็นนะครับ ความหมายเรื่องในการมองไม่เห็นในที่นี้หมายถึงเรื่องของพระอรหันต์ที่ท่านเข้าสู่การดับขันธปรินิพพาน โอกาสที่ท่านจะมองเห็นอะไรย่อมไม่มีอีกต่อไปเพราะว่าผู้รู้หรือว่าปัญญาของท่านดับหมดสิ้นลงไป นี้จึงเป็นเรื่องของความเข้าใจในพยัญชนะของสัมมาทิฏฐิที่ถูกสร้างขึ้นมาจากวิปัสสนาญาณทำหน้าที่เป็นผู้มองเห็นพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เพราะฉะนั้นภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาทิฏฐิอันหมายถึงจุดยืนในการไปถึงซึ่งจุดเริ่มต้นของพวกเราในความสงบ ความหมายของวิปัสสนาที่สามารถพบเห็นข้อแตกต่างปรากฏขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของขันธ์ห้าอันได้แก่เรื่องของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนการนับตามพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั่นก็คือการนับ1 2 3 4และ5ซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมแปลพยัญชนะของสัมมาทิฏฐิว่า จุดยืนนี่คือ1ในการไปถึงคือ2ซึ่งจุดเริ่มต้นคือ3ของพวกเราคือ4ในความสงบคือ5เพราะฉะนั้นผมต้องทำความเข้าใจเสียใหม่ว่า จุดยืนจะต้องเป็นหมายเลข1ในการไปถึงเป็นหมายเลข2ซึ่งจุดเริ่มต้นคือหมายเลข3แล้วของพวกเราคือหมายเลข4ส่วนความสงบในที่นี้ก็คือขั้นตอนของหมายเลข5อันนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของวิญญาณซึ่งเป็นที่ตั้งของความสงบ สังขารก็จะพบว่าอันนี้เป็นของพวกเราทั้งหลายที่มีการปรุงแต่ง ส่วนสัญญานี้แสดงให้เห็นจุดเริ่มต้นของการจดจำที่เรามีการบันทึกไว้ในสัญญาขันธ์หลายภพหลายชาติอย่างยาวนานในสังสารวัฏ และเวทนาที่ตรงนี้แหละครับก็คือเรื่องของความรู้ที่มีการเรียนพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคซึ่งจะต้องมีการไปให้ถึงจึงจะพบจุดยืนของสังสารวัฏ นั่นก็คือความหมายของรูปที่ตรงนี้แหละครับคือการแสดงคำพูดกล่าวหรือว่านำพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคมาประกาศให้ชาวพุทธทราบ ว่าภาพรวมของสัมมาทิฏฐิถ้าว่ากันโดยความหมายของวิญญาณขันธ์ที่ตรงนี้เพียงขันธ์เดียวแล้ว จะต้องมีความหมายสองอย่างด้วยกันครับ ส่วนแรกคือเรื่องของความสงบ อีกส่วนหนึ่งหมายถึงเรื่องของการมองไม่เห็น ซึ่งในที่นี้หมายถึงเรื่องของการดับขันธปรินิพพานของพระอรหันต์ วิญญาณย่อมสิ้นสุดการเดินทางลงเมื่อกายแตก เพราะฉะนั้นพระสัทธรรมที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาแสดงให้กับชาวพุทธได้ทราบ อันนี้จึงเป็นภาพรวมที่กระผมนำเรื่องของขันธ์ห้ามาสร้างความเข้าใจร่วมประกอบกับความหมายในพยัญชนะของสัมมาทิฏฐิ ซึ่งการตรัสรู้ชอบขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในที่นี้ คือเรื่องของจุดยืนในการไปถึงซึ่งจุดเริ่มต้นของพวกเราในความสงบ ทุกท่านที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ย่อมพบกับความสงบ สามารถพิสูจน์ได้จากบทพระบาลีไวยากรณ์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการกล่าวขานถึงการสร้างวิปัสสนาญาณเพื่อให้มีการมองเห็นข้อแตกต่างในพยัญชนะต่างๆนานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของสัมมาทิฏฐิในอริยมรรคองค์แปดซึ่งเป็นปฏิปทาของพระอรหันต์ นำมาชี้ให้เห็นร่วมกันเกี่ยวกับการสร้างความเข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้าขอรับกระผม